กาตัวดีตัวที่สิถูก
เอาตัวดีตัวที่สิเป็นโชค
แมนให้ FC
ต้นสิเป็นโชคป่ะ
มื้อนี้พ่อเฮงถือบุกลุกนะครับเด้อ <laughs> ถือโจมตีอย่างหนักนะ
มาจากอุดรเลย
เอาเดี๋ยว
มาจากอุดรธานี
นะคะ
มาจากอุดร
มาที่กาฬสินธุ์นะครับมนทการพารวยกับทีมงาน
มีคนโทรหาอยู่เด้
เพิ่นได้ยินว่าคือจังซาคักแท้ซาเสียติกว่าซั่นเพิ่นเลยอยากเห็นเพิ่นเลยจังมาเบิ่งฮะ
มีคนโทรหา มี เบอร์ของคุณมนทการไหมผู้เด้มาถามตี
บอก
มาค่ะ
งามช่วงเงินเลขเขาเลงเลขบังน้องเพิ่น
อ๋อ
โอ้ตะกีนา
พูดเขาเลง
บ่
ไม่ ก็ เร็วๆนี้ก็มีอยู่นะ
บ่แมนเพิ่นสิ
บางเดือน2 เดือนบ่
ให้ดึงให้จองมาหาบ่
บ่อนเพิ่นสิให้มาเป็นท้ายทำบ่
บางเดือน2 เดือนเนี่ยติ๊ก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 โทรมาสิแม่โทรมากโทรมา
ครับ
มาถามหาเบอร์มนตการกับเซียนติ๊กติจ้ะ
เอามา
แมนแมนจ้ะ
มื้อนี้มาใหญ่เพิ่นผิดหวังเด้อ เพิ่นอยากได้แนวทางน้ำเสียนติกไปให้ FC เพิ่นเบิ่งนำ
ฝาก FC เนาะ
เดี๋ยวพ่อ
แม่น เดี๋ยวนี้เดี๋ยวโดดปานใดคันเดี๋ยวโดนสิไปเข้าห้องน้ำก่อน
เดี๋ยวให้เซียนติ๊ก
เอาเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวให้สูตรแป๊บนึง
จ้ะ ได้
โอ้
จ้ะได้
เอาเลขสูตรให้ดีกว่าเพราะว่าเป็นหัวนะกว่าเขาเฮ็ดใหม่ๆแม่ปอมาหาติ๊กใหม่ๆเนาะ
เนาะ
ตัวนี้สูตรเก่านะ
โอ้รู้สึกเก่า
เก่าบ่เก่าบ่เกี่ยวครับว่าแต่เขา
บ่ เกี่ยวมันบ่
ว่าแต่เขา ว่าแต่ FC โชคดีก็พอ
ใช
สูตร่ได้ผมบ่สนใจ
คันถือแล้วคือซื้อน้ำยาลดน้ำหนักให้น้ำได้เลย
โอ้ยโอเคเลยบ่มีปัญหาดอก ตั้งแต่ผู้เว้าอยู่นี่ก็นักไก่แล้วตอนนี้
แมน
จังได๋สินัก40กว่าคือเก่านะนี่นะว่า
โอ้ยมันสิจอยโพด
ตัวนี้เป็น5 5แล้วก็ 9ที่ใจละ3 4เลขเด่นคือ1 1กับ0จับคู่ แนวทาง <coughs> เลขมันคือมันเลขอันนี้ ตัวเลขที่ติ๊กจับอาจจะไม่โดนใจเด้อถ้าใครสนใจเด้อถ้าผู้ใดบ่มาที่ติ๊กจับเนี่ย ให้จับเอาเลยในตัวตาราง ในตัวตารางหรือว่าคนที่ชอบเลขเด่นบางคนก็สิบอกว่าเลขเด่นเจ้าเนี่ยมันเป็นเลขดับเด้ เพราะว่าแต่ว่า ที่เขาเจ้ามาเถียงติ๊กในไลน์เนี่ยคือ add ไลน์มานี่มาเถียงติ๊กว่ามันดับได้เลขเจ้าบ่เข้าแต่ว่ามันเข้า2ตัวบน2ตัวล่างทั้งชุดเลย
ค่ะ
จังสิก็มีติ๊กก็ได้แคปปึ๊บ มันดับตรงไหนคะก็ได้ไปเถียงกันกับแฟนคลับแหม <laughs> ก็ได้ไปเถียงแต่ว่ากับกะใส่วิจารณญาณเบิงเพราะว่าติ๊กกับโบแมนผู้วิเศษเนาะธรรมศาสตร์ติ๊กก็คือสีรวยหล่นฟ้าแล้วแต่ว่าอันนี้มันคือเป็นสูตรมันก็มีเข้ามีหลุดคือกันเนาะ
อาจารย์เนี่ยเซียน
บา บา
อันเลขเด่นมันคือบ่มีในกรอบตาราง
เอาก็นี่เด็เลขศูนย์นี่เด็
บ่เลขหนึ่ง
เลขหนึ่งอ๋อ ลืมไปเลขหนึ่งคือคำนวณออกมาแล้วคือคำนวณออกมามันเป็นตารางสูตรคำนวณออกมาแล้วคือมันไม่ชนกับตัวในตารางนี้มันก็เลยเป็นเด่น
อ๋อ อ๋อ
จ้ะ
อ๋อ
คือ
อัน
มันเป็นตัวเนี้ยมันไม่ชนกับในตารางมันก็เลยเป็นตัวเด่นออกมาเลยแต่ว่าคือศูนย์นี้คือศูนย์ให้เป็นเลขเด่น อีกตัวหนึ่งเพราะว่าติ๊กจะให้เลขเด่นอยู่สองตัวจ้ะ
คนคำนวณนี่มักบ่อยู่ในนี่ที่จับคู่ออกมาหกคู่นี่มักบ่
คำนวณเหรอติ๊กชอบ05
เออเอาว่าสิว่าจังซั่นล่ะมักตัวใดเอาวงกลมมาเบิ่งนะว่าสิว่านะ
เออติ๊กมาก 05ติ๊กมาก05แล้วก็ ติ๊กมากตัวนี้
504กับ
ใช่
อันนี้คือตัวที่
ใช่ใช่
05 อ๋อ
ชอบ
ใช่ใช่
ตัวที่ชอบเนาะ
แมนแมนแมนจ้ะ
แต่ว่าตัวที่ชอบเนี่ยอาจจะบ่ออกก็ได้ดิ
แมน
เนาะแม่นบ่
แมน
อาจจะออกตัวที่บริวงกลมนะเนาะค่ะ
แม่นก็เป็นได้คือกัน
แมนครับแต่ว่าในตัวเลขที่ติ๊กมากที่ติ๊กมาก
อันนี้ความชอบของผู้เฮ็ด
อ่ะที่ติ๊กมากที่มากแบบบ่ ที่บ่ได้ไปอยู่ในสูตรที่บ่ได้อยู่ในสูตร
เอาหมุน กระดาษไปทาง
อ่ะตัวเลขที่ติ๊กไม่ได้ที่ติ๊กบ่มักอยู่ในสูตรนี่ก็คือ
แอดมินเพิ่นมา
เดี๋ยวได้ให้เขียนก่อนแป๊บนึง
อ๋อโอเคค่ะ
ตัวนี้จะเอาปากกาสีน้ำเงินดีกว่า
นี่มักส่วนโตที่ไม่ได้อยู่ในสูตร
แมนมากส่วนตด250
มักส่วนตัวบ่อยู่ในสูตร
ที่บ่ได้อยู่ในสูตรคือ250 250ระบาดที่นี่กะ ตัวเลข378
นี่ ไม่ใช่ไม่ได้อยู่ในสูตรไม่ได้คำนวณ
มันไม่ได้ เดี๋ยวที่เขียน ไม่
อันนี้คือชอบส่วนตัว
อยู่ในสูตรใช่
ชอบนอกสูตร
ใช่ ชอบส่วนตัวเด้อ
ว่าง่ายๆกับฝืนประเพณี
แมนแมนแต่ว่าค่ะเลขที่จริงมาในสูตรนี่คือตัวนี้กับตัวนี้
ชอบในสูตรจะมี50และ 504ถ้านอกสูตรก็จะมี250แล้วก็378
นี่ 504 378
เอาบัดที่นี่
378
พิจารณาเบิ่งนะพี่น้องเด้อวิเคราะห์ให้ดีนะครับ
โปรดใช้วิจารณญาณ
หรือ FC ท่านไหนเนาะค่ะบ่มักที่เซียนจับให้
ใช้วิจารณญาณให้ รอบคอบเด้อ จับเอาเองก็ได้
ก็ให้เอาในกรอบเลยเนาะค่ะมีหามีหกมีเก้ามีศูนย์มีสามมีสี่นั่น
แม่นค่ะ ใช่ใช่ใช่
คันเด่นก็คือหนึ่งกับศูนย์ก็สามารถเอาเด่นไปจับอยู่ในกรอบมันมาค่ะ
ใช่ค่ะ จับได้เลย ตัวเด่นเอาตัวเด่นอย่างสมมติว่าข่อยมาก09เด้กับมาก09ข่อยมาก19กับจับได้เลย
เอาตัวเด่นมาประกบได้
เอามาตัวเด่นมาประกบได้
อืม
บางคนอาจสิว่าอู้คือหลายตัวแท้ความชอบของคนมันไม่เหมือนกัน บางคนก็ลงทุนเยอะ บางคนก็ลงทุนน้อย บางคนซื้อลอตเตอรี่ใบเดียวเขาก็ได้เป็นเศรษฐี6 ล้านแมนบอค่ะ
แมนค่ะ
แมน แมนผู้ลางคนนี่บางคนนี่ซื้อเป็นปึก ดวงไม่มามันก็ไม่ได้
เป็น
ค่ะ
เนาะ
นี่เติม
แมนค่ะแมนแมนแมน
อืมแม่นความเซียนเพิ่นว่าเด้อครับเด้อ
ทีนี้ก็อยู่ที่ดวงด้วยนะคะ
ใช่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 ไผสิรวยรางวัลนี่ซื้อมาเป็นปึกบางครั้งมันก็ถูกแค่รางวัลเลขท้ายสองตัวใบเดียวก็มีเป็นสิบางคนก็แบบว่าเออลองเสี่ยงเบิ่งกันนะใบเดียวก็ได้ดอก ก็เป็นเศรษฐี6 ล้านจังสี่ดวงคนมามันก็ได้ ดวงคนไม่มาซื้อเยอะเท่าไหร่ก็ไม่ถูก
ค่ะบางคนมีแค่100ก็หยิบมา
แมนค่ะ
ใบหนึ่งเพิ่นได้6 ล้านซ้ำ
แมนค่ะ100แลก6
เนาะ
ล้านก็ม
ค่ะ
ี
ก็อยากพ่อเพิ่นเด้เนาะ
อย่าก่อเพิ่นมาค่ะ
<laughs> โอ้ยอยากพ่อเพิ่นหิงอยากพ่อเด้อ
นี่ล่ะก็อยู่รอๆนี่ล่ะ
อืม
<laughs> เดี๋ยว
ติ๊กก็อยากถืออยู่แต่ว่าติ๊ก
เป็นงวดนี้สักใครเนาะเอาจ้อๆก็ปีใหม่นี่
ถามว่าที่อยากซื้อบ่แม้กระทั่งเลขสูตรจากของนี่ที่อยากซื้อบ่ที่อยากซื้อเลขของลูกชายที่อยากซื้อบ่ที่อยากซื้อ แต่ว่าซื้อไม่ได้ ซื้อแล้วมันเลขมันเพี้ยน มันไม่เข้าไปเลย ก็เลยให้แฟนคลับอย่างเดียว
เพราะว่าเพิ่นก็เคยมีว่าถ้าคนที่ให้แนวทางแล้วถ้าไปลงทุนมันจะขัดดวงมันจะแพ้นะคะเพิ่นว่า
แมนแมนค่ะแมนแมนแมนจนเขาเจ้าว่าอู้ถือตอนปี63
เอา
64นะติ๊กถือคักหลายจนว่าเขาเจ้าติ๊กว่าติ๊กเป็นปอบเนาะ
ตะกี้น่ะถือคักจนให้บ้านทราบว่าเป็นปอบติ
แมนแมนค่ะ แม่ กับติ๊กเป็นปอบเฮียนติ๊กก็สิบ่เป็นจังซี่แล้ว อ่ะโปรดใช้วิจารณ์
เฮาถืออยู่แต่ว่าเฮาบ่ได้หลายจังซี่แม่นบ่
ใช่ ใช่ค่ะก็โอ้ยซื้อเน้นเน้น20 บาท <laughs> ก็มี
แต่ว่ามันถือหน่อยถือเฮาก็ดีใจ
ใช่